นี่คือเผ่ามังกร V4 ที่เพิ่งเข้ามาใน Blox Fruits อัปเดต 24 คลิปนี้ผมจะมาทำตั้งแต่ V1 ไปจนถึงภารกิจ V2 ออกทะเลจากการฉลามเพื่อ V3 และทำภารกิจสุดบ้าระห่ำที่ให้เราดึงหัวใจเข้าเกาะ กระโดดขึ้นภูเขาไฟแบบห้ามใช้ skill เพื่อรับเผ่ามังกร V4 โยโย่ไอฮัมโด ไม่ใช่แล้ว มาทุกคนเราจะมาทำเผ่ามังกรกันนะครับให้ถึง V4 นะแล้วก็จะมาหาอาวุธใหม่มานะครับอย่างแรกนะคือเราต้องมาที่เกาะไฮด้าก่อนนะครับเราต้องมารับ quest นะแล้ว quest แรกเนี่ยก็คือเราต้องหยอดมังกรครบ500 มัดนะครับนี่เราคุยตัวนี้นะครับมาครับเราต้องมาตีไอ้ตัวนี้นะให้ครบ 100% นะครับแนะนำให้ตีประมาณกี่ชุดนะเจม
ประมาณ5ชุด
ประมาณ5ชุดนะครับก็คือประมาณ5 quest นั่นแหละทุกคนตีเลยนะครับผมใช้เป็นผลมังกรนะ ตียากนะผมว่ามันฟาร์มยากขึ้นเยอะเลย มาเช็คนะครับว่าครบ 100% หรือเปล่าแจ้ง95 เจมส์วับไปตัวหนึ่งก็น่าจะได้แล้วนะครับเขาตีข้างล่างนี้ก็ได้เนาะ
ใช่
ผมว่าน่าจะครบแล้วล่ะทุกคนตีขนาดนี้เอ้าไม่เห็นได้เจมึงมั่ว
2,000 years later.
ตอนนี้ครบ 100% แล้วนะครับทุกคนเราได้อะไรมาไม่รู้นะครับเหมือนเป็นผ้าสีขาวเลยนะไปไหนต่อเจม
แล้วก็ไปออกทะเล
ออกทะเลเหรอ
ใช่ไปตีพวก monster
quest ต่อไปนะครับก็ตีตัวทะเลอะไรก็ได้เราต้องไปใส่โล่เลยเป็นทานของทุกคนผมไม่ได้ใช้เผ่าปลาไงแล้วดูทุกคนไงโคตรเท่นะครับการเลี้ยวของเรือไหนเจมเลี้ยวดินี่แม่งยังยืนขี่ด้วยนะเดี๋ยวจัดโอ้ยเจมพอดีเลยเนี่ยโอ้ยสองตัวเลยทุกคนมึงว่าเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มเท่าไหร่วะเพื่อน <laughs> มาเจมมึงเอามังกรไวเวิร์นเดี๋ยวกูจะเป็นมังกรยุโรปเองเจมเอ้ยมังกรจีนอยู่ตายนะเนี่ยเพื่อน
เนี่ยเอ๊ะ <chuckles> โอ้ยสองตัว <chuckles> เพิ่มน่าจะเต็มร้อยว่ะ นี่
อุ้ยทุกคนผมเกือบตายฮะแต่เรายิงไกลๆนะครับเราชาร์จตรงนี้เลยทุกคนยังไงก็โดน
โอ้ยมีสองตัว
นี่โดนด้วยทุกคนมาวู้กูมาแล้วเจม
กูยังแปลงร่างไม่ได้เลย
เราชาร์จลงไปข้างล่างนะ วู้มันสองตัวมัน damage แรงเนี่ยขอฮิวเลือดก่อนนะครับโอ้โหหมดว่ะทุกคนหมด
แรงชิบหายเอาไปกินนี่
กูตาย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 อุ้ย500เมื่อกี้
อยู่บนหินรอดเพื่อน
ขอเปลี่ยนเป็นสร้อยคอฮิวเลือดนะครับเน้นๆมันสู้ยากอยู่แล้วเนี่ยมันสองตัวไงเจมแต่เราก็สองคนนะเพื่อน
ใช่ <chuckles> มันแรงไง
กูว่าเราต้องลุมมันแล้วล่ะไปเจมฮึบกูทุ่มแล้วเอ้
โดนเลือดไหวชิวไหวชิว
จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
ใกล้ตายแล้วใกล้ตายแล้วเรียบร้อย
ตายหนึ่งโอ้โหมันโดน ตายสองบาเจมสองตัวขนาดนี้นะเพื่อนกูว่ามันต้องได้แล้วมั้งเนี่ยแต่
อ่า
quest ไม่ค่อยยากนะครับแต่ quest ต่อไปเนี่ยคืออะไรนะครับ quest ของวันนี้ 60% เจมได้อยู่โอ้โหขนาดตีสองตัวเนี่ย 60% น้อยจังอ่ะแต่ว่าคุ้มอยู่ที่มันออกมาสองตัว
ตัว30เองเหรอ แต่ฉลามได้เกิดรัวมากเลยนะ
ตั้งแต่อัปเดตมาผมไปเล่นเกิดโคตรถี่อะฉลามอะโอ้ตัวโคตรใหญ่ทุกคนร่างไฮบริดอะเท่มากผมว่าต้องไปคอสเพลย์เป็นใครเดอวะเจมสมจริงโอ้โหทุกคนกีตาร์อันใหญ่จังวะดูดิเจมมึงดูท่าถือกีตาร์ดิเจม โคตรพิลึกอะทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยมันทำให้ดาบใหญ่ขึ้นนะครับแล้วอย่างเท่ทุกคนเอ้าผมเพิ่งสังเกตว่าดาบผมมีปีกด้วยว่ะเฮ้ยมีปีกนางฟ้าเจมแล้วก็ปีกแบบ
อุ้ย ไหนอะ
นี่มีปีกอะดาบคู่มันมีปีกด้วย
อ๋อเห็นเห็นเห็น
เท่ว่ะทุกคนมาดูนะครับว่ามันสามารถตีเรือผีธรรมดาเอ้ยเจมโคตรขี้โกงมันตี M1 ธรรมดาได้กับเรือผีเว้ย
ใช่ใช่
อย่างนี้คือโกงมากนะครับขนาดคิดเองยังทำไม่ได้เลยนะโอ้โหก็ต้องเติมซื้อแล้วนะครับผลเนี่ยใครอยากเติม Robux นะครับก็ร้านแม็กช็อปนะมีบริการอยู่นะครับถูกกว่าเติมเองแน่นอนและปลอดภัย 100% ใช่ไหมเพื่อน
ใช่ครับถูกกว่าเติมเองแน่นอน
ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับขายของไปโอ้ยเรือเกิด
อุ้ยมาอีกแล้วแล้วเลือดเรือเหลือแค่100เดียว
จุกไปก่อนจุกไปก่อนจุกไปก่อน
จุกอยู่เพื่อนจุกอยู่
ตายหนึ่งโอ้โกงเกินผมบอกแล้วผมตีเรือง่ายมากแล้วเรือมันมีโอกาส drop ผลด้วยนะเราอาจจะได้ผลมังกรจากเรือลำใหญ่ก็ได้ทุกคน โอ้ไม่เห็นได้อะไรเลยไปเจมส์กูตอกเรือให้กูตอกเรือให้มึงขับเลยโอ้โหแต่คอนอันเล็กนิดเดียวเองเจมส์เขาลืมคอนหรือเปล่าวะโอ้โห
ได้โอเค
perfect ทุกรอบโอ้โห ไรฮิติในการตอกเรือเฮ้ยมาเกมเรือเกิดมันขยับเรือหน่อย
โอ้ย
เรามาเผาเรือทุกคนเฮ้ยเผาไม่โดนเลย จมเฮ้ยได้ผลเจมส์กูได้ผล spider ด้วย
คนอะไรอะ
spider
เฮ้ย
<laughs> ไม่ใช่ spy เฉยไม่ใช่ spider
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนคงได้ควงแขนเป็นแฟน
ครบ 100% นะครับเรียบร้อยเจมส์แล้วทำไงต่อ
มาเทรดผลกัน
เรารับ quest นะครับโอเคไปผลเอาผลนี้ไป
ตืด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 
มันเอาเข้ามาทำไมวะเพลงอ่ะ
บีดบีด
เรียบร้อยทุกคน trade ผลเสร็จแล้วก็กลับไปใช่ไหม
ใช่ตอนนี้เราสามารถ craft ของได้แล้วนะ
ครับอะไรอ่ะ
craft พวกที่เราจะต้องไปหาเกาะ
ทุกคนมันขึ้น 100% นะครับเรียบร้อยผมได้อะไรมาผมดูก่อนวู้สายเหลืองสายส้มมาอย่างแรกเนี่ยผมต้องมารับ quest วันที่2ก่อนนะครับคือ quest ที่1 2 3ต้องรอ quest 12 ชั่วโมงนะครับใครดูคลิปนี้ยังไม่ได้ทำนะก็รีบมาทำทิ้งไว้นะครับผมเพิ่งมาคุยไอ้ตัวนี้ได้เว้ยไอ้ตัวโดโจเนี่ยนี่นะครับมันบอกให้ผม ออกทะเลเขต6นะทุกคนให้ครบ 100% ก็ประมาณ10 นาทีนะครับชิวๆเลยทุกคนแค่ออกทะเลนะครับแต่ตอนนี้เวลผมยังไม่ตันเลยว่ะเอาไว้ก่อนนะครับเวลเราทำ quest ก่อนดีกว่าใช้เรือเร็วนะครับผมแนะนำมันถึงเขต6ไวนะก็ใช้เป็นผลมังกรไปทุกคนออกเรือนะครับใส่โล่เลยมันทานให้พร้อมไหนว่าโล่โอเคช่วงนี้อัปเดตมาบ่อยนะครับแม่งวุ่นวายมากทุกคนเราก็ต้องรีบออกมาตามหารีบลงคลิปนะครับน้องๆอยากดูกันเร็วๆไงผมก็ต้องรีบมาทำให้ ตังก็ใช้ไปตั้งเยอะนะครับอัปเดตเนี้ยเติมยับเลยทุกคนโอ้เจ้าทะเลมาผมตีดีกว่าทุกคนเพราะว่ามัน fragment นะเฮ้ยมาคือมันโกงมากขวดมังกรอ่ะมันขวนธรรมดาได้นะครับนี่ เราตีมันธรรมดาทุกคนเนี่ยแล้วขวนมันแบบเวอร์มากทุกคนมังกรมีร้องอ่ะทุกคน โกงเกินตี damage 3-4 หมื่นแล้วเนี่ย เรียบร้อยโอ้โห fragment 150แต่เรามี fragment แค่ 4,500 เองเรือผมยังปลอดภัยดีช่วงนี้ผมรู้สึกว่าฉลามมันออกมาถี่มากเลยนะครับเวลาเข้าเขต6อ่ะทุกคนดูนะไม่ถึง10 นาทีแม่งโผล่มาแน่นอนฉลามอ่ะ
A few moments later.
นี่ไงเพิ่งพูดเมื่อกี้แต่มันจะเอากับผมว่ามันไม่รู้ซะแล้วว่าพี่คือใครน้อง มาดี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 เอ็งรู้จักข้าน้อยไปแล้วเจ้าฉลามน้อยตายหมดนะครับฉลามน้อยหรือฉลามตัวใหญ่แล้วทุกคนโป้ง จับทุ่มนะครับจับทุ่มไปไกล ไปเราไหวอยู่ทุกคนโอ้ยผมจะตายผมจะตายทุกคนผมจะตายจังหวะนี้แหละผมจะขึ้นมันเอ้ยเกือบตายเพิ่งรู้ว่าค่าฉลามมันหิวเลือดให้ด้วยนะครับถ้ามา2ตัวผมแตกแน่นอนบอกเลยว่าแตกยังไงก็ไม่ไหวนะครับทุกคนเดี๋ยวผมเจอเกาะนี้พอดีนะครับไหนๆเราก็เจอแล้วอะเราล่าเลยดีไหมหรือเราจะรอเพื่อนผมเอาคนเดียวไหวไหมวะเนี่ยผมเสียดายตะเกียงผมนะครับเอาไงดีวะเราจะจุดเลยไหมทุกคนจุดเลยก็ได้แม่งลองคนเดียวไปเลยสิวะเฮ้ยต้องลองดูนะครับว่าจะไหวหรือเปล่าเราไปอุดรูแมกมานะครับ5นาทีผมต้องทำคนเดียวทุกอย่างเลย solo player จัดอุดรูนะครับอุดรูอุดรูต้องโจมตีนะครับให้เปอร์เซ็นต์มันลดระหว่างนี้ต้องไปคอยปกป้องกันนะทุกคนโอ้ย3ตัวแล้วมาเริ่มตีบ้านเรานะครับเอาว่ะทุกคนผมเริ่มอาการ golem ข้างล่างด้วย เนี่ยเลยผมว่าเนี่ยโอ้ยผมจะตายผมจะตายทุกคนทำไมมันแรงขนาดนี้เลยวะต้องบินขึ้นไปข้างบนทุกคนไปอุดรูแมกมา
ชิบหายแล้วไง
หูยหลายรูเลยทุกคน golem มาแล้วด้วยรูมาอยู่ตรงนี้พอดีโชคดีไปโอ้ย golem หลายตัวมากเลยโอ้ยโอ้ยชิบหายแมกมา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 โอ้ยเกือบตายอุดรูก่อนทุกคนอุดรูก่อนมันเยอะเกินนะครับเปอร์เซ็นต์ตอนนี้โอเค 50% โอ้ยอย่าบอกแล้วผมทำแพ้ไม่ ทุกคน ตายนะครับไม่ไหวโอ้ยยากมากโซโล่เดี่ยวทุกคนไม่ได้เราไปออกทะเลก่อนเดี๋ยวผมเจอก่อนอีกแล้วแต่ผมไม่มีตะเกียงแล้วนะทุกคนมานะครับคนระหว่างนี้เราจะมาเก็บกระดูกรอนะครับไหนๆก็เจอก่อนแล้วกดเลยเจมมารอบนี้ไหวแน่นอนนะครับไม่เหมือนเมื่อกี้โซโล่
กดแล้ว
ชุลมุนที่ผ่านแต่กูอยู่ข้างล่างเอง
เอ้ยขอตีโกเลมด้วยเพื่อน
งั้นมึงตีในกูอยู่เฉยแล้วเดี๋ยวเลย
เอา
ชิวนะครับทุกคนเราแบ่งหน้าที่กันทำนะผมว่ามา2คนก็ไหวนะครับ
เหลือ6 วิแล้ว6 วิ6 วิลงมาเก็บกระดูก
นี่คือวิธีสำคัญทุกคนดูหมาหิวโซ่หมาหิวโซ่
อยู่ไหนอยู่ไหน
กระดูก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 หิวโซ่หิวโซ่มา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 หิวโซ่เก็บหมดเลยมึงได้เมื่อกี้อันอ่ะ
ห้าอันเอง
คือเรายังเก็บไข่ไม่ได้นะครับเพราะเรายังไม่ได้ทำ quest นะทุกคนคือเก็บไปก็ไม่เข้าตัวนะครับได้กระดูกไปแค่4นะไม่เป็นไรครับทุกคนเรามาล่องเรือเฉยๆไปเรากลับไปเขต6กันต่อผมไม่ชัวร์ว่าผมอยู่เขต6มานานหรือเปล่านะครับแต่ผมจะไปดูเลยดีกว่านะเพราะผมก็ล่องมานานอยู่นะทุกคนตรงเนี้ยมาเรามาดูนะครับว่าครบ
โอเค
100% หรือเปล่านะครบเป็นเรียบร้อยนะครับมาแล้วก็ quest ต่อไปมาดูนะครับว่าจะเป็นอะไรที่ผมจำได้นะก็คือ quest เนี้ยเราต้องโยนผลให้เพื่อนนะครับแล้วก็ให้เพื่อนโยนผลให้เราประมาณนั้นเราต้องไปหาผลที่เป็นลูกนะครับหรือว่าผลที่มันสามารถโยนได้เราได้เป็นผลแมกมามานะครับอันนี้นะครับเราจะโยนให้เพื่อนนะเดี๋ยวมึงถือแล้วมันก็โยนมาให้กู มาครับพอเราได้ผลมานะเราก็ไปส่งได้เลยนะทุกคนคือแค่นี้จริงๆนะครับต้องโยนให้เพื่อนแล้วก็ให้เพื่อนโยนมาให้เรานะเรียบร้อยนะครับครบ 100% เสร็จแล้วอู้มันให้ fragment เรามา500ด้วยว่ะต่อไปนะครับอันที่3นะคือการตี Atgiz ทั้งหมด3ตัวนะต้องไปหา Atgiz นะครับแล้วก็ต้องรับ quest ด้วยนะ Atgiz เกิดอยู่เกาะไฮด้านะครับเราต้องไปหานะว่าเกาะไฮด้ามันเกิดอยู่ตรงไหนเปลี่ยนเซิร์ฟหาน่าจะไวกว่านะครับเซิร์ฟนี้มีไหม มีด้วยนะครับอยู่เกาะเต่านะนี่ไง edit เราเรียบร้อยโอ้ยได้เกาะชาลิกด้วยทุกคนโคตรโชคดีนะครับเราไปเสกดีกว่าทุกคนแล้วตอนนี้ฮาคิมันเปลี่ยนได้แบบนี้แล้วนะครับก็คือสบายมากเราไปเหยียบสีดีกว่าทุกคนเราจะเสกให้คนในเซิร์ฟตีแอดมินตรงนี้นะครับสีแดง ติดแล้วติดแล้วเราจะเปลี่ยนเป็นสีชมพูนะครับเหยียบข้างบนโอ้โหสะดวกสบายมากเลยคือไม่ต้องวิ่งเข้าออกวิ่งเข้าออกนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นสีสุดท้ายนะครับทุกคนก็คือสีขาวนี่นะครับสีขาวเสก เราตีแม่งเลยนะครับผลมังกรผมว่าเดี๋ยวแม่งก็มีคนบินมาตีมาแล้วทุกคนมีคนมาตีแล้วมีคนมาตีแล้วมันเอาผมว่ะไอเนี่ยพื้นที่ไม่พอแปลงร่างว่ะเราจะเล่นแม่งเลยนะครับทุกคนไอหาเนี่ย ผมได้ค่าหัวมันด้วยทุกคนมาโดนมังกรยิงตาย เรียบร้อยนะครับได้ 1,500 fragment มาดูนะครับว่ามันจะได้หรือเปล่าถ้าเราไม่กดรับ quest ได้ด้วยนะครับทีนี้ก็หาเซิร์ฟเปลี่ยนเหมือนเดิมนะเกิดนะครับเกิดอยู่เกาะเต่าเหมือนเดิมผมว่าแม่งมีคนมาตามหาเหมือนกันแน่เลยทุกคนเดี๋ยวผมเป็นผมมังกรก่อนนะครับคือคนเยอะมากผมได้เปิดศึกแน่เลยนี่ไงทุกคน edit อยู่นี่นะครับมันมาว่ะทุกคนแล้วก็เปิดแม่งเลยนะครับทำไมแย่งกูหรอทิพหายนะโดนผมโดนมันอยู่มุมทุกคนมันอยู่มุมมันอยู่มุมโดน เวียงซ้ำเราตีดิดก่อนนะทุกคนเอ้ยดิดของเราทุกคนเราได้ดิดแล้วเราชนะแล้วเนี่ยแค่นี้ก็รู้นะครับว่าเราชนะขอเราได้ดิดหน่อยเราตามล่าแม่งเลยนะครับไอหาเนี่ยพวกอาจจะมาแย่งอีดิดกัน เอ้โอ้ยมาก่อนนั่นโคตรตึงนี่อีดิดเราอยู่นี่ทุกคน เรียบร้อยผมว่าน่าจะไปส่ง quest ได้แล้วนะเราลองไปดูนะครับว่า3ตัวจริงหรือเปล่าเรียบร้อยนะครับครบ 100% เสร็จแล้วนะครับได้มาทั้งหมด6เป็นที่เรียบร้อยนะครับนี่ไงมัน cooldown 12 ชั่วโมงนะครับแล้วมาเจอกันอีกทีตอน12 ชั่วโมงแล้วทุกคน
1 hour later.
มานะครับทุกคนในที่สุดก็ครบ 12 ชั่วโมงแล้วทีนะเราจะมาทำ quest ที่ 7 กับ 8 นะครับเหมือนจะให้เราไปตีฉลามนะทุกคนฉลามหรือว่าอีเวนต์ทะเลไปนะโดโจสั่งมาแล้วก็จัดไปผมไม่แนะนำให้ใช้ ผลพระในการออกทะเลนะครับเรามาใช้นี่ดีกว่าผลมังกรเจ้าทะเลเกิดนะครับผมไปขอไปจอดเรือไกลๆก่อนนะตรงนี้แหละทุกคนใส่แม่งเลยนะครับผมไม่แน่ใจนะครับว่าตีเจ้าเนี่ยมันจะได้เหมือนกันหรือเปล่าเฮ้ยเจ้า3ตัว ผมไปตรงนู้นดีกว่าเพราะว่ามี3ตัวแปลงร่างไฮบริดโอ้ยมึงจะคำรามทำไมนักหนาวะมาไอพวกหนอนน้อยเดี๋ยวสอนให้รู้ว่าใครใหญ่กว่ากัน เอ้ามันหายไปเฉยแต่เคถูกว่าเดี๋ยวฉลามก็เกิดนะครับโอ้โหเจ้ามาว่ะทุกคนเราตีเจ้าดีกว่านะอันนี้ตัวที่3ของเรานะครับเรียบร้อยครบ3ตัวมาไปดูนะครับว่าจะได้หรือยังอยู่ไฮด้าทาวหน้าตีเจ้าฮอเลก็ได้เหมือนกันนะครับเรียบร้อยได้ผ้าคลุมสีแดงปะเขาเรียกว่าอะไรวะผ้าคาดสีแดงต่อไปเป็นสีอะไรต่อไปเป็นสีดำนะครับสีสุดท้ายคือเขาให้เราเนี่ยไปเกาะภูเขาไฟนะครับแล้วก็ผ่านมาให้ได้นะทุกคนไม่น่ายากนะผมดูว่าผมเนี่ยมีวัตถุดิบหรือเปล่าเรามีลูกไฟอยู่นะครับเราสามารถ craft ได้นะขออนุญาต craft เฮ้ยมันปลดล็อกแล้วเว้ยทุกคนเฮ้ยอาวุธในตำนานโอ้ยทุกคนโคตรที่เราขาดแค่ไข่นะครับเดี๋ยวนะแล้วก็ยัง craft อะไรดีกอะปืน โอ้โหเกล็ดมังกรมาเราไปครับตะเกียงก่อนดีกว่านะมาครับทุกคนตอนนี้เราเจอเกาะไปเรียบร้อยไปน้องของใครหายวะโอ้ของผมหายว่ะทุกคนสวยจัดหายตลอดขอกดนี่นะครับอันนี้ก็เราต้องคอยป้องกันฐานนะครับไม่ให้โกเลมมาตีหัวกะโหลกนะคือถ้าตีเลือดลดเนี่ยเราแพ้แน่นะครับต้องห้ามเลือดลดอ่ะไม่ห้ามดิก็คืออย่าให้ตีจนบรรฐานแตกนะครับแล้วเราก็ต้องให้เพื่อนเนี่ยคอยกันภูเขาไฟเอาไว้นะไม่ให้มันแตกออกมาดูจากเปอร์เซ็นต์บนหัวนี้นะครับตอนนี้เลือดเราเหลือ100นะแล้วก็ภูเขาไฟเนี่ยประมาณ25นะครับเนี่ยลดลงแล้วทุกคนเวลาตีแต่โกเลมเยอะอยู่นะเนี่ยโอ้ยผมจะตายมันแรงอยู่ทุกคนในโกเลมมันตีเนี่ยเฮ้ยรูทุกคนเราเห็นรูเราก็ช่วยกดไปนะครับเรียบร้อยทุกคนรอเก็บกระดูกนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะเก็บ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 ว้าวเยอะมากเยอะมากเก็บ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 กระดูกกระดูกกระดูกทุกคนกระดูกเรามี24ชิ้นนะครับแต่ไข่มันยังเก็บไม่ได้นะเราต้องไปทำ quest เรามาดูนะครับว่า quest โดโจเราผ่านหรือยังผ้าคลุมสีดำเรียบร้อยนะครับล่าเกาะ ได้มาแล้วนะครับทุกคนผ้าคาสีดำโคตรเท่ทุกคนสีดำมาดูดิโคตรเข้ากับสีฮาคิทุกคนเท่มากตอนนี้ผมมี quest ได้ทำต่อไหมวะไม่มีแล้วนะครับเราผ่าน quest โดโจหมดแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปอัพหมัดมังกรนะครับเป็น skill Z นะเหมือนกับต้อง quest ตัวนี้นะครับนี่ไงทุกคนอัปเกรดใช้ลูกไฟ5อันนะครับในการอัปเกรด skill Z มันสามารถล็อกได้เหมือนหมัด God นะครับที่ผมรู้มาแล้วก็อัปเกรด skill X นะครับได้ยังวะ ยังไม่ได้เราขาดลูกไฟใช่ปะเราต้องไปหาลูกไฟมานะครับเหมือนเดิมนะครับรับ quest ไอ้ตัวนี้หาลูกไฟจัดการต้นไผ่10ต้นเรียบร้อยนะครับจัดการเวนอมจัดการตัวนี้นะครับเก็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 บ มาผมว่าผมน่าจะอัพ skill X skill X เรียบร้อยทุกคนดู นี่โคตรเท่โคตรเฟี้ยวมันขี่ได้ด้วย skill C มันอัปเกรดได้ไหมวะผมว่าน่าจะได้ปะจริงด้วยนะครับใช้ลูกไฟ10อันเรียบร้อยทุกคนเราอัปเกรด skill C ดีกว่า มันต่างจากเดิมยังไงวะไม่รู้นะครับว่ามันต่างจากเดิมยังไงใครรู้ก็เม้นมานะว่ามันต่างกันยังไงมาทุกคนเรามาทำเผ่ามังกร V1 กันเลยดีกว่านะอย่างแรกเนี่ยเราต้องมารับ quest กับไอตัวพ่อมดคนนี้นะครับผมรับไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนี่นะมันบอกให้เราออกไปตามหาไข่นะไข่ก็คืออยู่เกาะลาวาเหมือนเดิมทุกคนหรือว่าเกาะแมกมาทำไมไม่ให้ทำทีเดียวไปเลยวะต้องไปไปมาเนี่ยทุกคนระหว่างนี้เราเก็บลูกไฟรอนะครับเพราะว่าวัตถุดิบเนี่ยมันต้องใช้ลูกไฟเยอะมากเลยนะดูดิ15อันนะครับอันนี้ โอ้โหลูกไฟเกิด5ดวงเฮ้ยในทีเราก็เจอเกาะสักทีทุกคนหาเป็นชั่วโมงนะครับเกาะนี้เดี๋ยวเราคอยอยู่ข้างล่างนะครับให้เพื่อนเขาอยู่ข้างบนมาทุกคนเรารอเก็บไข่นะครับนี่เรียบร้อยผมได้ไข่เราไปดูนะครับว่า quest เราปลดล็อกได้หรือยังแลกเปลี่ยนเป็นเผ่ามังกรว้า ทุกคนผมได้เผ่ามังกรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเชดโดมีเขาแล้วด้วยโคตรเฟี้ยวทุกคนเผ่ามังกรเราทุกคนต่อไปนะครับผมจะพาไปทำเผ่ามังกร V4 นะคือตอนนี้ทำ V1 เสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับเอ้ยเผ่ามังกร V2 นี่เราต้องมารับ quest ก่อนนะครับมันบอกให้เราไปหาดอกไม้มาทั้ง5ดอกนะครับไปคือเรื่องหาเต่านะทุกคนคือมันจะ drop อยู่ตรงนี้นะครับมันจะหล่นตามมอนนะคือมันจะเป็น item เข้าตัวเรานะครับต้องคอยเช็คให้ดีว่ามัน drop ให้เราหรือยังตอนนี้ผมก็ได้ดอกไม้มา1ดอกนะครับก็ต้องรอ cooldown 15 นาทีนะครับแล้วก็ต้องรับ quest ทุกรอบนะครับเดี๋ยวนะแม่งโคตรเนียนทุกคน ผมก็หาไม่เจอคือดอกไม้ผมไปดูมานะครับเหมือนมันจะไม่ต้องตีก็ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะใครรู้ก็เม้นมานะครับเพราะว่าข้อมูลนี้ผมยังไม่รู้หมดเท่าไหร่นะแต่จุด drop เนี่ยก็คือมันอยู่บริเวณนี้หมดเลยนะครับคือตรงเนี้ยข้างบนบันไดหรือว่าตรงนี้ก็มีนะครับแล้วก็จะเป็นตรงขอนไม้แล้วก็ตรงนี้ที่เราเพิ่งเจอไปแล้วก็ตรงนี้นะครับทุกคนดอกไม้ทุกคนดอกไม้ กูได้ดอกไม้เลย ไอ้อ้วน3 ดอกแล้วเว้ย ดอกที่3นะครับทุกคนมานะครับทุกคนตอนนี้เราก็มาล่าเกาะแมกมานะครับเพราะว่าเราจะเอาไข่ไปคราฟของก่อนนะไข่มาเก็บได้แค่คนละฟองนะครับนี่ทุกคนผมได้ไข่มาแล้วเราจะมาคราฟหอกเอาไว้ก่อนนะผมไม่แน่ใจว่าหอกผมคราฟได้ยังวะโอ้โหยังขาดลูกไฟเดี๋ยวเราไล่เก็บลูกไฟก่อนมานะครับผมคราฟ Dragon Heart ได้เรียบร้อยแล้วนะนี่นะครับ Dragon Heart อุ้ยเท่มากทุกคนดูดิ มันมีอะไรกลมๆอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยอาวุธมันมีติดไฟด้วยนะครับถ้าเครื่องบาคีก็จะเป็นอย่างนี้นะมีออร่านะครับแต่เท่มากคือเราต้องฟาร์ม Dragon Heart เนี่ยให้ครบ500 mastery นะครับแล้วเราก็ต้องฟาร์ม Dragon Storm เนี่ยให้ครบ500 มาสเหมือนกันนะครับก็จะเป็นปืนมังกรนะถึงจะทำเผ่า V4 ได้นะครับแต่เรายังทำ V2 ไม่ได้เลยกลับไปฟาร์ม V2 กันต่อนะครับเฮ้ยทุกคนเห็นอะไรไหมดอกไม้เกิดแล้วนะครับตอนนี้ผมมี4ดอกนะครับเหลืออีก1ดอกทุกคนนี่ไงดอกไม้เรียบร้อยครบ5ดอกแล้วนะครับหามาเกือบ2ชั่วโมงเนี่ยแค่ดอกไม้เฉยเนี่ยแล้วเราก็ต้องกลับมาคุยกับพ่อมดนะครับเราดอกไม้มาให้มันได้แล้วส่ง quest นะครับมันให้เราจ่าย1ล้านนะเมื่อกี้ตอนนี้เราก็กลายเป็นมังกร V2 ไปเรียบร้อยนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะเรามีปีกนี่มาผมเพิ่งสังเกตดูดิทุกคนมีปีกแล้วด้วยโคตรเฟี้ยวนี่ปีกสวยมากนะครับมาต่อไปไม่รอช้านะครับไปทำ V3 กันคือมันบอกให้เราเนี่ยไปฆ่าฉลาม1ตัวนะครับเราต้องไปฆ่าฉลามให้ได้นะตอนนี้นะครับเราก็ออกมาเจอเกาะอีก1เกาะนะผมว่าผมจะเก็บไข่ไปสักฟองหนึ่งนะทุกคนเพราะว่าเราจะไปค้าปืนใหญ่พอดีไงจะได้ไปฟาร์ม mastery นะครับ ได้ไข่มาหนึ่งแล้วก็รอเก็บกระดูกด้วยทุกคนเรียบร้อยได้มา9อันนะครับแล้วก็ไข่เนี่ยผมเป็น2ฟองไปเรียบร้อยมาเรามาดูนะครับ Dragon Storm
โอ้ยขาดเจ็ดมังกร
ไม่เป็นไรทุกคนเราไปทำ V3 มาก่อนนะครับเราต้องออกทะเลหาฉลามนะครับมาทุกคนน้องเขาเจอฉลามแล้วนะครับอยู่ตรงนู้นนะข้างหน้ากำลังตีอยู่เลยนี่ไงทุกคนตัวมันหายไปไหนวะเรามองไม่เห็นตัวมันนะครับคือต้องทำ damage สัก 3-4 หมื่นกันนะทุกคน V3 ไม่ยากครับมันยากตอนหานี่แหละทุกคนผมหามา20นาทีไม่กว่าจะเจอปลาฉลามเนี่ยเรียบร้อยทุกคนตายไปอัพเป็น V3 กันมาไอ้แกเอามาก่อนมาอุ้ย3ล้านเลยนี่ทุกคนได้แล้ว ดู ว้า โคตรเท่แล้วเขาใหญ่ขึ้นด้วยนะครับคือตอนนี้นะครับผมสามารถนะครับปืนได้แล้วนะไปฟาร์มมาเป็นเรียบร้อยแม่งโคตรเหนื่อยพูดจริงๆอัพเลยเรียบร้อยได้มาแล้วนะครับเชดเท่มากอู้ โอ้ย อุ้ยแล้วมันยิงรัวด้วยว่ะทุกคนดูดิยิง โอ้ยโคตรชอบเลยอะแต่การทำเผ่า V4 เดี๋ยวผมบอกเลยว่ายากมากนะครับ 1 เราต้องฟาร์มมัดดาบ Dragon Heart นะครับถึง500 มัดแล้วก็จะเป็น Dragon Storm เนี่ย500 mastery เหมือนกันคือยากสุดๆแล้วก็การทำ quest เนี่ยเราต้องดึงหัวใจเลเวนทานเข้าเกาะ1รอบนะครับจากนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปเกาะแมกมานะครับแล้วก็ทำ quest ให้ผ่านก็คือทำเหมือนเดิมนั่นแหละครับถึงมันจะพา warp ไปเข้าห้องเผ่า V4 แล้วก็เหมือนจะต้องกระโดดกระโดดอะไรสักอย่างเลยทุกคนบอกเลยว่ายากชิบหายตอนนี้ผมต้องไปฟาร์มก่อนนะครับแต่สิ่งแรกที่ผมจะทำนะทุกคนคือใช้ผลประตู warp ไปกลับคือต้องกลับไปที่โลก2ก่อนตามผมมาทุกคนจะได้รู้ว่าทำไมต้องกลับไปที่โลก2ดูมาที่แลบนะครับใช้เผ่าไซบอร์กทุกคนคือเผ่าไซบอร์กมันฟาร์มง่ายนะครับเราแปลงร่างทีแล้วแบบง่ายๆเลยเราฟาร์มอยู่เกาะโกโก้นะทุกคนเกาะนี้มันง่ายสุดนะครับแล้วก็ผลพระมันแก้ bug ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมจะตีให้ดูมันตั้งใจ nerf นะทุกคนตอนแรกผลพระเห็นปะมันสามารถตีซ้อนได้แล้วนะทุกคนดูดิแล้วตีไกลด้วยเฮ้ยทำไมเผ่ามัน ขึ้นไวจังวะเฮ้ยขึ้นไวมากทุกคนเผ่าผมโอ้โหแบบนี้สบายนะครับถ้าเผ่าแปลงร่างง่ายขึ้นเนี่ยเดี๋ยวรอปืนยิงนะทุกคน
I like this.
ได้ใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่านะครับในการฟาร์ม mastery ให้ครบทุกคนดูนี่ตอนนี้มาร์ปืนผมถึง500 มาร์แล้วนะครับ
ฟาร์มแม่งโคตรเหนื่อยอะ
แล้วก็มาร์อันนี้ก็ถึง500แล้วโอ้โหน้ำตาจะไหลมาทุกคนคือเราต้องเปลี่ยนเผ่ามังกรนะครับแล้วเราเนี่ยจะไปล่าเลเวนทานเหมือนต้องดึงประตูเข้าเกาะไฮด้านะครับผมว่าน่าจะดึงเข้าตรงนี้นะครับดึงประตูเข้าตรงนี้ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องๆใน Discord นะครับก็เหมือนน้องเขาจ่ายไปที่เรียบร้อยนะครับนี่ครับเลเวนทานเกิดแล้วนะแล้วผมก็เสกเรือไปแล้วนะครับนี่อันนี้เป็นเรือของผมเองแล้วก็ใครที่อยากหาเพื่อนเล่นนะครับก็มา Discord ผมได้นะดูดิคนเยอะมากนะครับเดี๋ยว on ต้อง11คนมันไม่ไปเรียนกันเหรอวะ <laughs> ไม่สบายนะครับเราให้น้องๆหนูๆเขาขับให้นะผมว่าผมจะแวะตีพวกเจ้าเลยนะเพราะ fragment ผมน้อยมากเลยมันเอาไป up tier ไม่ได้นะครับเฮ้ยเจอแล้วทุกคนเจอแล้วเจอประตูเลเวนทานแล้ว Let's go ไปเลยน้องเรียบร้อยนะครับเจอง่ายอยู่นะไปน้องตีอะไรก็ได้พี่ไม่เน้นเกตพี่อยากได้หัวใจโอ้โหมังกรตีเลเวนทานได้ด้วยว่ะแม่งโคตรโกงว่ะเดี๋ยวนะหางมันอัปเดตมาใหม่นะทุกคนก็คือมันบอกหลอดเลือดไกลๆเลยนะจะได้รู้นะครับว่าเป็นหางไหนเป็นหางไหนเรียบร้อยอู้5 gauge โอ้โหแม่งตีไวมากโอ้โห4 gauge ทุกคนเยอะเยอะเยอะมาแปลงร่างแล้วกันเลยมันทานเลยผมอยากดูนะครับว่าตัวใครแม่งมองตาเปล่าก็รู้นะครับว่าใครใหญ่กว่ากันตัวยังไม่เท่าหางเลยมันทานเลยนะครับโอเคโอ้ได้มา15 gauge เยอะอยู่มาน้องมาน้องเดี๋ยวรอยิงเดี๋ยวรอยิงเอามันหายไปไหนอะน้องหัวใจอะอ๋อมองไม่เห็นมองไม่เห็นมาทุกคนได้หัวใจแล้วเฮ้ยเรือเกิดเรือเกิดไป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 ครับเรือมาทุกคนตอนนี้เราได้หัวใจเป็นที่เรียบร้อยนะครับโอ้โหแต่ยืนเหลือกันแค่อยู่4คนเองอะคนอื่นนั่น
ตายอ่ะหมดแล้วอ่ะ
เราต้องไปเกาะไฮด้านะครับระหว่างนี้ต้องระวังเรือหรือว่าระวังอะไรด้วยนะไม่งั้นแตกแน่นอนทางไหนน้ำคือน้ำตกวะทุกคนผมขับอ้อมปะเนี่ยนั่นไงน้ำตกน้ำตกทุกคนนู่นนู่นนู่นนี่ทางเข้าทุกคนหัวใจเราเรียบร้อย quest เสร็จแล้วนะ ตรงนี้นะครับเราต้องมาจุดตะเกียงตรงนี้นะนี่แล้วก็จุดแล้วก็จุดเรียบร้อยอุ้ยวิธีประวัติศาสตร์ทุกคนประตูเปิดแล้วเชดเอาแล้วไงต่อวะโอ้ย ห้อง เหมือนจะเป็น quest ต่อไปนะครับนี่ไงวู้ตัวอย่าง เชด เรากดรับ quest กับตัวนี้ก่อนนะคือ quest เนี้ยมันสั่งให้เราไปหาเกาะวาคาโน่นะคือเกาะแมกมานั่นแหละแล้วก็มันจะมีทางเข้าพิเศษนะครับเราเจอเกาะแล้วเราก็ต้องเหมือนไปทำ quest ขึ้นไปข้างบนปล่องภูเขาไฟนะครับไปทุกคนภารกิจต่อไปของเราคือหาเกาะนะครับเฮ้ยทุกคนเจอแล้วเจอโคตรง่ายอ่ะทุกคนเกาะนี้มันกดไปแล้วอ่ะไม่งั้นเราก็กดได้นะมาครับทุกคนตอนนี้เราเจอเกาะใหม่แล้วนะครับอันนี้ก็ง่ายๆนะก็เหมือนเดิมนะครับเราต้องผ่านอันนี้ไปให้ได้แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีจุดบอกนะครับว่าตรงไหนเราต้องเข้าไปทำเผ่านี่ไงทุกคนทางเข้านะครับนี่เราเดินเข้าประตูไว้ได้เลยนะ มาแล้วเราต้องทำอะไรนี่ครับเราต้องคุยกับรูปปั้นนะคือตอนนี้เราต้องรีบหน่อยนะครับมาคุยไปนะครับใช่เลยรีบกดใช่นะครับแล้วเราก็ไปเอาตะเกียงข้างในนี้ทุกคนกด E รับมานะครับนี่ วุ้ยโคตรสวยอันนี้คือข้างในปล่องภูเขาไฟนะครับต้องเอามาตรงนี้ขึ้นทางไหนก่อนวะปีนโซ่ขึ้นไปนะครับเดี๋ยวมันจะมีแมกมาคอยพุ่งออกมานะครับอันนี้เราต้องระวังเป็นพิเศษนะทุกคนเรื่องแมกมาการพุ่งออกมามาแล้วทุกคนแมกมามานะครับเราหลบตรงนี้ก่อนนะโอเคยังหลบได้อยู่นะครับใครมาก็ต้องระวังกันผมนะคือมันไม่สามารถใช้ skill อะไรได้เลยนะครับตรงนี้นะครับก็ลงไปข้างล่างอีกเหรอผมทำถูกไหมวะทุกคนเอ้าคืออะไรอ่ะชิบหายเลยผมว่ายังไงก็ไม่ทันว่ะอ๋อ คือเราเข้าผิดประตูเว้ยทุกคนเรารีตัวได้ไหมวะ
Later.
โอเคทุกคนผมเข้าใจแล้วนะครับก็คือเราต้องเอาทั้ง3สีเข้าไปในข้างบนนะครับ
ผมเอาอีมาผิด
มันต้องเอาทั้ง3สีนะครับมารอบนี้ผมรู้นะครับว่าต้องทำยังไงเดี๋ยวเราจะต้องบักกระโดดสูงด้วยนะทุกคนกดก่อนนะครับคุย quest คุย quest คุย quest เรียบร้อยนะทุกคนเราไปเอาสีเหลืองมาก่อนกด E เรียบร้อยคือเหมือนมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับโซ่มันจะหายไปด้วยนะค่อยไต่ไปนะลาวามันจะมาทุกๆนาทีด้วยนะทุกคนโดนไหมวะไม่โดนนะครับไม่โดนโอเคทุกคนอันแรกสีเหลืองโอเคเรามาวางนะครับแล้วก็ลงไปเอาอีกอันนึงสีแดงสีแดงโอเคสีแดงสีแดงสีแดงแล้วลงไปเอาสีเขียวนะครับสีเขียวสีเขียวอีก2นาทีทุกคนโอเคทุกคนทันเวลาเหลืออยู่1นาทีเลยนะครับเราต้องเข้าห้องเผานะ เรียบร้อยอุ้ยพาราบัฟมาให้ได้เลย เผามังกร V4 นี่ไงทุกคนเรา tier 1นะครับ ทุกคนดูตอนแปลงร่างทุกคน ว้าว อุ้ยดูท่าดิท่าโคตรเท่ มันทำอะไรได้อีกวะมันบินได้ไหมบินได้นะครับแต่จะบินนานไหมตกไหมตกไหมตกนะครับอุ้ยมีออร่าอะไรก็ไม่รู้นะครับสวยมากเหมือนเดิมนะครับเวลากด skill เผ่าเหมือนออร่าเราจะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 10% นะครับเรายังไม่ได้อัพเฟืองนะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนโอเคทุกคนวันนี้โคตรเหนื่อยนะครับได้แค่ tier 1ไปแล้วทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่านอนดึกกันล่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเอามาทำ tier 10นะครับ